ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่สาระสำคัญของบทเรียนนี้ ขอเชิญคุณหลับตาลงสักครู่ แล้วลองนึกภาพว่าในทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา มีลมหายใจเข้า ลมหายใจออก แต่คุณมักรีบเผลอปล่อยให้เวลาหลุดลอยไป โดยไม่ทันรู้สึก ในขณะที่ความคิดยังโหยหาความสมบูรณ์แบบของอนาคต หรือย้อนระลึกถึงบาดแผลในอดีตอยู่เสมอ สุดท้ายคุณปล่อยให้พลังชีวิตที่สั้นแสนสั้นไหลผ่านไป โดยที่คุณไม่อาจเรียกคืนได้อีก พุทธศาสนาสอนให้เราให้ความสำคัญกับปัจจุบัน เพราะมันคือช่วงเวลาที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียว นี่ไม่ใช่คำสอนเชิงปรัชญาที่อยู่ห่างไกล แต่มันคือบทเรียนที่ฝังลึกอยู่ในชีพจรของชีวิต ที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงคุณได้ทันที หากคุณกล้าหยุดมองและกล้าพอจะใช้มัน ลองนึกภาพมนุษย์เรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่าเทียมกัน แต่ผลลัพธ์ที่ต่างกันนั้นขึ้นอยู่กับว่าใครใช้เวลานั้นอย่างไร คนที่ยึดติดกับความเสียใจในอดีต จะเดินช้ากว่าคนที่ปล่อยวาง และตั้งใจใช้เวลาในปัจจุบัน คนที่ห่วงแต่อนาคตที่ยังมาไม่ถึง จะตกอยู่ในวังวนของความวิตกกังวล ยิ่งคิดไปไกลก็ยิ่งรู้สึกว่างเปล่า และเมื่อวันหนึ่งผ่านพ้นไป ทั้งคืนและวันที่มาเยือน คุณจะพบว่าหลงลืมความหมายแท้จริงของชีวิต แต่เพราะเหตุใดปัจจุบันจึงสำคัญยิ่ง เพราะอดีตเป็นบทที่จบไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง สิ่งเดียวที่คุณสามารถสัมผัสได้จริง คือความรู้สึกของหัวใจขณะนี้เอง เมื่อนั้นคุณจึงจะสามารถเลือกได้ว่าจะกระทำอะไร จะคิดอะไร จะรู้สึกเช่นไร การยึดติดอดีตคือการปล่อยให้ภาพความทรงจำที่บาดคาย หรือความสำเร็จที่อาจเลือนรางครอบงำชีวิต หากเรายังวนเวียนอยู่กับเหตุการณ์ที่ผ่านพ้นไป เราจะไม่อาจก้าวออกไปสู่สิ่งใหม่ได้ เพราะพลังใจส่วนใหญ่ถูกใช้ไปกับการตรึงตรองอดีตจนหมด ในทางกลับกัน การกังวลกับอนาคตก็เหมือนการเดินบนสะพานที่ไม่ได้ปลายทาง ยิ่งก้าวยิ่งไกล ยิ่งไกลก็ยิ่งรู้สึกเหน็บหนาว เพราะไม่มีใครคาดเดาอนาคตได้จริง มีเพียงความกลัวและภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมาเอง ดังนั้นเมื่อพุทธศาสนาชี้ให้เห็นว่า ปัจจุบันคือช่วงเวลาที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียว จึงไม่ใช่การสอนให้เราลอยตัวเหนือโลก แต่เป็นการชี้ให้เรากลับมาอยู่รากฐานของชีวิต มันคือการคืนพลังให้กับเราเอง ใจเราไม่ใช่สนามรบที่ถูกยึดครองด้วยอดีตหรืออนาคต แต่เป็นสนามฝึกที่เราสามารถสร้างสติและความสงบได้ในทุกลมหายใจ ลองเริ่มต้นด้วยการหายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยออกช้าๆ สักสามรอบ แล้วสังเกตเสียงภายในใจคุณ ฟังเสียงลมหายใจที่เข้ามาและออกไป รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของลมหายใจในท้อง และเหนือทงสะโพก มันอาจดูเรียบง่าย แต่การฝึกจิตให้อยู่กับลมหายใจ คือหนทางสู่การกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ชัดเจนที่สุด หลายคนอาจคิดว่าการฝึกเช่นนี้เป็นเรื่องของโยคะ หรือนักบวชในป่าที่ห่างไกลจากชีวิตประจำวัน แต่ความจริงแล้วทุกคนทำได้ไม่ว่าจะตอนเดินขึ้นบันได เดินไปทำงาน หรือแม้แต่รอต่อคิวซื้อกาแฟ การสังเกตลมหายใจเพียงไม่กี่นาที จะช่วยให้คุณหยุดความคิดฟุ้งซ่านที่คอยดึงใจออกไปจากปัจจุบัน ลองถามตัวเองว่า ตอนนี้คุณอยู่จุดไหนบนเส้นทางชีวิต คุณกำลังให้ความสำคัญกับสิ่งใด คุณกำลังคิดถึงอดีต หรือวิตกกังวลกับอนาคต หรือคุณกำลังยืนอยู่ในสถานที่เดียวกับผู้นำเป้าหมายที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาเองก็เคยเป็นเหมือนคุณ เคยหายใจเข้าลึกๆ เพื่อเยียวยาใจเหมือนกันทุกประการ แต่สิ่งที่แตกต่างคือ เมื่อพวกเขารู้ตัวว่าจิตกำลังวอกแวกขึ้นมา พวกเขาจะดึงตัวเองกลับสู่ปัจจุบันทันที คุณก็ทำได้เช่นกัน ลองมองความสำเร็จของคนที่คุณชื่นชอบดูสิ เส้นทางของพวกเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เต็มไปด้วยอุปสรรค ความล้มเหลวและความไม่แน่นอน แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาก้าวไปต่อได้ คือการไม่ยึดติดอดีต และไม่กังวลจนเกินไปกับอนาคต พวกเขาเลือกที่จะตั้งใจทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำให้ดีที่สุด แล้วปล่อยให้ผลลัพธ์ตามมา เมื่อคุณเข้าใจเช่นนี้แล้ว การฝึกที่จะให้ความสำคัญกับปัจจุบันจะไม่ใช่เรื่องยาก คุณจะเริ่มเห็นคุณค่าของแต่ละวินาที การใช้เวลาเพียงหนึ่งวินาทีในตอนนี้ อาจส่งผลต่อชีวิตคุณในอีกหลายปีข้างหน้า ในขณะที่การปล่อยเวลาให้หลุดลอยไป อาจทำให้คุณเสียใจไปตลอดชีวิต จงสำรวจดูว่าช่วงเวลาวันนี้คุณทำอะไรไปบ้าง คุณได้ใช้เวลาไปกับสิ่งที่สำคัญจริงหรือไม่ เรามีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เสมอ แต่โอกาสนั้นอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่เมื่อวาน และไม่ใช่วันพรุ่งนี้ หากคุณเริ่มตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเองในวันนี้ คุณจะพบว่ามีความเป็นไปได้อีกมากมายรออยู่เบื้องหน้า เมื่อคุณเลือกให้ลมหายใจเป็นตัวนำทาง และเลือกทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างมีสติ ความหวังและศักยภาพในตัวคุณจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ถามตัวเองตรงๆว่า คุณจะปล่อยให้ความคิดอดีตและอนาคตครอบงำชีวิตไปนานแค่ไหน คุณพร้อมจะหยิบถือแต่ละลมหายใจมาใช้สร้างชีวิตใหม่หรือยัง อย่ารอให้ใจสั่งให้คุณเสียดาย อย่าปล่อยให้วันเวลาไหลผ่านไปโดยไม่มีสีสัน เริ่มให้ความสำคัญกับปัจจุบันในตอนนี้เลย เพราะขณะนี้คือช่วงเวลาที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียวที่คุณสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ หากคุณไม่เริ่มตอนนี้คุณอาจต้องเสียใจไปอีกนาน จนลมหายใจสุดท้ายก็ไม่อาจเรียกคืนวันเวลาให้กลับมาได้ ดังนั้นลุกขึ้นมาแล้วหายใจเข้าลึกๆ สัมผัสปัจจุบันนี้ให้ชัดเจน ให้เต็มหัวใจ แล้วให้มันเป็นแรงผลักดัน ให้คุณก้าวออกจากเงาของอดีต และความหวาดกลัวในอนาคต เพราะชีวิตที่แท้จริงเกิดขึ้นเพียงในลมหายใจนี้เท่านั้น เพราะทุกลมหายใจคือสะพานที่พาเรากลับมาหาตัวเอง จากเพียงเสี้ยววินาทีของความสงบ อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะอยู่กับลมหายใจ คุณจะพบแสงสว่างเล็กๆในใจที่เคยพร่ามัว แสงนั้นจะค่อยๆขยาย จนกลายเป็นแรงผลักดัน ให้คุณก้าวพ้นจากอดีตและความกลัว แล้วคุณจะเข้าใจว่าการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน คือของขวัญล้ำค่าที่ชีวิตมอบให้เสมอ ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่บทเรียนสำคัญนี้ ขอให้คุณหลับตาลงสักครู่ แล้วค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงลมหายใจที่นิ่ง สัมผัสถึงการขยายและยุบตัวของทรวงอก เมื่อใจสงบนิ่งขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย ช่องว่างระหว่างความคิดก็จะปรากฏขึ้น พื้นที่ว่างนั้นคือช่องทางสู่ความชัดเจน ที่ซึ่งการปล่อยวางเริ่มต้นขึ้น เมื่อเราเงยหน้าจากความทรงจำอันเจ็บปวด แล้วมองออกไปยังฟ้ากว้าง เราจะเห็นว่านภาอากาศไม่มีวันหลอกลวง วันนี้ท้องฟ้ายังคงอยู่ที่เดิม ไม่ว่าคุณจะเคยรับรู้ความเจ็บช้ำน้ำใจมากมายเพียงใด ฟ้าก็ยังโอบอุ้มแสงอาทิตย์ยามเช้าให้ส่องผ่านเมฆหมอกเสมอ นั่นคือสัญญาณเตือนใจให้เรารู้ว่า ถึงแม้เราจะเก็บความเสียใจและความกังวลไว้แน่นเพียงใด โลกภายนอกก็ยังเคลื่อนที่ไปข้างหน้า การปล่อยวางความเสียใจและความกังวลจะทำให้เกิดความสงบและชัดเจนยิ่งขึ้น ลองนึกภาพคุณกำลังถือภาระหนักไว้บนหัวใจ ภาระนั้นคือความทรงจำที่บาดลึกและการคาดหวังแห่งอนาคต เมื่อใดที่หัวใจคุณรับภาระนั้นไว้มากเกินไป จิตวิญญาณก็จะเหนื่อยล้าเหมือนแบกหินก้อนใหญ่ วิธีเดียวที่จะพักใจได้คือการวางหินนั้นลง แล้วก้าวเดินต่อไปด้วยสองเท้าที่ว่างเปล่า ในพุทธศาสนามีเรื่องเล่าถึงนักบวชหนุ่มผู้ตามหาความสุขสมบูรณ์ที่ออกบวชเรียนอย่างเคร่งครัด แต่กลับจมอยู่กับความคิดถึงบ้าน ท้ายที่สุดเขาพบว่าการยึดติดกับอดีตทำให้ใจไม่มีวันสงบ ท่านอาจารย์ผู้เฒ่าจึงสอนให้เขาทำพิธีวางไว้ณตรงนี้ โดยการเขียนความเสียใจลงบนใบไม้ แล้วปล่อยให้กระแสน้ำพัดพาไป สิ่งที่เหลืออยู่จึงเป็นเพียงลมหายใจและความรู้สึกอิสระจากพันธนาการในใจ โลกของเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทุกสิ่งล้วนไม่มีหนทางย้อนกลับ ไม่ว่าอดีตจะงดงามเพียงใด ก็เป็นเพียงภาพสะท้อนในกระจก เมื่อคุณยึดติดภาพนั้น คุณจะไม่มีวันก้าวไปพบภาพใหม่ที่รออยู่ตรงหน้า ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณมัวแต่คาดหวังอนาคต จิตใจจะเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง ราวกับเรือนลอยกลางมหาสมุทรที่ไม่มีเข็มทิศ ความกลัวและความคาดหวังจะผลักกันดัน จนหัวใจโหยหาที่ยึดเหนี่ยว แต่หากคุณเลือกปล่อยวางทั้งความทรงจำและความกังวล ใจคุณจะกลับมาอยู่กับตอนนี้ สิ่งเดียวที่คุณควบคุมได้จริง ๆ ความสงบจะเข้ามาเยือนในรูปของความชัดเจน เมื่อความคิดไม่พัวพันกับอดีตหรืออนาคต คุณจะเห็นหนทางข้างหน้าอย่างแจ่มชัด รู้ว่าควรก้าวไปทางใด ลองถามตัวเองว่า เมื่อคุณกำลังจับจ้องภาพเก่าๆ ที่ทำให้หัวใจสั่นไหว คุณพลาดอะไรไปบ้าง โลกใบนี้มีเรื่องราวนับไม่ถ้วน รอให้คุณสัมผัส แต่คุณดึงตัวเองออกจากตอนนี้ไปอยู่แค่ในอดีตและอนาคตทำให้คุณไม่เห็นความงดงามในทุกลมหายใจ และเมื่อวันเวลาผ่านไป การเสียใจอาจกลายเป็นรอยแผลที่ฝังลึกจนยากจะหาย การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าลืมทุกสิ่งหรือไม่สนใจชีวิต แต่คือการคืนสิทธิ์ในการเป็นคนกำหนดชีวิตให้กับตัวเอง ราวกับคนที่ปล่อยลูกโป่งให้ลอยขึ้นฟ้า ลูกโป่งนั้นอาจสัมผัสลมหนาว สัมผัสแสงแดดยามเช้า แต่ในที่สุดมันก็ลอยไป พลังเดียวกันนี้คือพลังที่เราจะใช้ปล่อยความกังวล ความเจ็บใจให้ลอยผ่านไป เหลือเพียงใจที่พร้อมก้าวเดิน ใครสักคนเคยกล่าวไว้ว่า เมื่อคุณปล่อยให้ความกังวลลอยผ่านไป ใจจะพบกับความเงียบสงบ ความเงียบสงบไม่ใช่ปราศจากเสียง แต่มันคือการที่เสียงในใจลดความดังลงจนคุณได้ยินเสียงที่แท้จริง นั่นคือเสียงของลมหายใจ และเสียงเรียกให้คุณก้าวไปข้างหน้า ในโลกธุรกิจ คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกต่างยืนยันตรงกันว่า ความสามารถในการวางใจและปล่อยวาง คือหัวใจสำคัญของความเป็นผู้นำ เมื่อพวกเขาต้องเผชิญกับวิกฤต ทั้งในอดีตและอนาคต พวกเขาจะเลือกทำสมาธิสั้นๆ เพื่อปลดปล่อยความกังวล แล้วกลับมาทำงานด้วยใจที่ชัดเจน ไม่ใช่ทำงานด้วยความตื่นตระหนก คุณเองก็สามารถนำภูมิปัญญานี้มาใช้ได้ เพียงเริ่มต้นจากการสังเกตความคิดที่วนซ้ำ ถ้ามันเป็นเรื่องของความเสียใจ ให้คุณใช้เทคนิคการเขียนบันทึก แล้วฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆ เปรียบเสมือนการทำพิธีปลดปล่อยใจ ถ้ามันเป็นความกังวลเกี่ยวกับอนาคต ให้คุณเลือกทำสมาธิ ห้าถึงสิบ นาที แล้วกลับมาโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เมื่อคุณฝึกปล่อยวางจนชำนาญ คุณจะรู้สึกได้ว่าใจเบาสบายขึ้น มีพื้นที่ว่างให้ไอเดียและแรงบันดาลใจใหม่ๆ เข้ามาแทนที่ความคิดเดิมๆ พลังงานที่เคยถูกใช้ไปกับความกังวล จะกลายเป็นพลังงานสร้างสรรค์ คุณจะเห็นภาพโอกาสใหม่ๆ ชัดเจนขึ้น และสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ ลองเสมือนหนึ่ง คุณมีสมุดโน้ตเปล่าๆ ให้คุณเขียนเรื่องราวใหม่ในชีวิต การปล่อยวางคือการเคลียร์หน้าเก่าทิ้ง เพื่อให้หน้าว่างพร้อมรับสิ่งใหม่ การใช้ชีวิตเช่นนี้ทำให้คุณไม่ติดอยู่กับอดีตหรืออนาคต แต่กลับโอบรับทุกขณะจิตในตอนนี้ ถามตัวเองตรงๆว่า ถ้ายังไม่ยอมปล่อยวาง ความเสียใจและความกังวลจะอยู่กับคุณไปอีกนานแค่ไหน ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเช่นไรในอีก ห้า ปีข้างหน้า เมื่อคุณมองย้อนกลับมา คุณอยากเห็นตัวเองเป็นคนที่ยังคงจมอยู่กับอดีต หรือจะเป็นคนที่ปล่อยวางและก้าวไปพบสิ่งใหม่ ไม่มีใครรู้ว่า ห้า ปีข้างหน้าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าคุณเริ่มปล่อยวางตั้งแต่วันนี้ วันหนึ่งคุณจะได้พบกับเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง คนที่พร้อมเผชิญความท้าทายด้วยใจที่สงบและชัดเจน อย่าปล่อยให้โอกาสของคุณลอยผ่านไป อย่าปล่อยให้ความเสียใจและความกังวล ผูกมัดชีวิต จงลุกขึ้นมาปลดปล่อยครั้งแรกจากหัวใจของคุณเอง ปลดปล่อยแบบที่ไม่เหลือรอยเศร้าในใจ เพียงแค่คุณกล้าที่จะวางภาระใจลง แล้วมองไปข้างหน้าอย่างเต็มหัวใจ คุณจะรู้ว่าความสงบและความชัดเจนไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นสิ่งที่รอคอยให้คุณกลับมาเจออยู่เสมอ ในทุกลมหายใจของคุณ จงถือว่านั่นคือการเริ่มต้นใหม่ ให้คุณโอบรับเป็นไปได้และสร้างชีวิตที่เปี่ยมด้วยความสงบและชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยตัวคุณเอง แล้ววันนี้คุณจะปล่อยวางเมื่อไหร่ จะรอมะรืนหรือจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ เพราะคำถามที่สำคัญ ไม่ใช่จะทำได้ไหม แต่คือจะเริ่มเมื่อไหร่ และคำตอบนั้นอยู่ในลมหายใจที่คุณกำลังรับรู้ในขณะนี้ เมื่อใจเริ่มนิ่ง ทุกเรื่องราวในอดีตก็คลายพลังลง พื้นที่ว่างเล็กๆ ที่เกิดจากการรับรู้ลมหายใจนั้น คือจุดเริ่มต้นของการเดินทาง สู่เรื่องราวของพระภิกษุผู้ตื่นรู้ในปัจจุบัน ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่เรื่องราวอันล้ำค่าของพระภิกษุรูปหนึ่ง ขอให้เราหยุดสักครู่ ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยออกอย่างช้าๆ ให้ลมหายใจพาเราออกจากความวุ่นวายในใจ แล้วเชื่อมโยงกลับมายังสิ่งที่แท้จริงที่สุด นั่นคือ ปัจจุบัน เรื่องเล่าของพระภิกษุรูปหนึ่ง เกิดขึ้นเมื่อกว่า แปดสิบ ปีก่อน ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมลำน้ำ พระภิกษุรูปนี้ชื่อว่าอาจารย์สมปอง เดิมท่านเป็นนายช่างก่อสร้างผู้มีฝีมือ แต่ชีวิตครอบครัวพังทลายเพราะความทะเยอทะยานในอนาคต และการยึดติดอดีต เมื่อบ้านเรือนถูกไฟไหม้ ทรัพย์สินเสียหาย ท่านจึงตัดสินใจออกบวชหนีโลก เพื่อค้นหาความสงบภายใน แรกเริ่มท่านก็ยังไม่พ้นจากความคิดฟุ้งซ่าน คิดถึงชีวิตเก่า คิดกังวลกับอนาคตว่าจะมีชีวิตอย่างไรในอาตมจิต แต่วันหนึ่ง เมื่อท่านเดินจงกรมข้ามสะพานไม้เก่า ท่านกลับสะดุดหินนิดหนึ่ง แล้วล้มทุลักทุเล ขาขวาทรุดลงสู่โคลนเย็นเฉียบ ตอนนั้นเองที่ภาระทั้งหลายชัดเจนขึ้น มันไม่ได้อยู่ที่อดีตหรืออนาคต แต่เป็นบริเวณหัวใจท่านที่เต็มไปด้วยความยึดติด ท่านนอนลงท่ามกลางโคลน เกิดความเงียบรายรอบ เสียงน้ำกระทบขา สายลมพัดผ่านใบไม้ ทุกเสียงกลายเป็นบทเรียน ท่านสะดุ้งขึ้นมาด้วยความตระหนักรู้ว่า การเดินจงกรมในปัจจุบันไม่ใช่แค่การวางเท้าเดินไปข้างหน้า แต่การวางความคิดทุกอย่างลงชั่วขณะ ปล่อยให้ความรู้สึกของเท้าที่แตะพื้น และเสียงลมหายใจนำทาง หลังจากวันนั้นท่านเริ่มภาวนาอย่างจริงจัง ไม่ใช่เพื่อปลดหนี้กรรม แต่เพื่อปลดพันธนาการในใจ ท่านฝึกตั้งสติกับทุกก้าวที่เดิน ทุกรอยเท้าที่ทอดไปบนพื้นดิน ท่านเอามือแตะลำต้นไม้ เรียนรู้ถึงความเย็นและความหยาบกร้าน เรียนรู้ว่าต้นไม้นี้เติบโตมาหลายปี มันไม่สนใจอดีตว่าปีที่แล้วฝนแล้งหรืออุทกภัย แต่ตอบสนองต่อปัจจุบัน คือความชื้นในอากาศและรังสีแดดในยามเช้า วันหนึ่ง มีลูกศิษย์หนุ่มเดินทางมาขอรับการอบรม ลูกศิษย์รายนั้นเคยร่ำรวย เคยเป็นเจ้าของที่ดิน ผู้นำโครงการใหญ่ แต่วันหนึ่ง โครงการนั้นล้มเหลว เขาขาดทุนจนชีวิตพัง เขารู้สึกว่าทุกสิ่งสูญสิ้น ไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิม ท่านจึงพาเขาไปที่สะพานไม้เก่า ท่านให้ลูกศิษย์เดินจงกรม ท่านไม่พูดอะไรมาก ท่านเพียงบอกว่า จงโฟกัสที่เท้าทุกก้าว อย่าให้ความคิดพัดพาไปไหน ลูกศิษย์เดินไปเดินมาอย่างลำบาก ในใจคิดถึงหนี้สิน คิดถึงอดีตอันรุ่งเรือง แต่ท่านคอยตักเตือนด้วยการวางป้ายหินเล็กๆไว้เป็นระยะระยะ ในใจลูกศิษย์เกิดคำถาม อะไรอยู่ในป้ายหินเหล่านั้น พอเดินวนครบหนึ่งรอบ ท่านจึงถามว่า ลูกเห็นป้ายหินหรือไม่ ลูกศิษย์ตอบว่า เห็น แต่ไม่ได้สนใจมากนัก ท่านยิ้มแล้วพูดว่า เช่นเดียวกับชีวิตก่อนหน้า ลูกอาจเห็นแต่ไม่สนใจความจริงของปัจจุบัน ลูกศิษย์เงียบไปก่อนจะถามว่า อาจารย์ แล้วเราจะปลดพ้นจากอดีตและอนาคตได้อย่างไร ท่านจึงสอนให้เขาเขียนเรื่องราวในอดีตลงบนใบไม้ปลายหนึ่ง แล้วเขียนเรื่องกังวลในอนาคตลงบนใบไม้อีกใบหนึ่ง เมื่อเขาเขียนเสร็จ ท่านพายังลำน้ำให้เขาปล่อยใบไม้ทั้งสองลอยล่องไปกับกระแสน้ำ ครู่หนึ่ง ท่านมองลูกศิษย์ด้วยสายตาอ่อนโยน แล้วถามว่า ลูกรู้สึกอย่างไร ลูกศิษย์ตอบว่า รู้สึกโล่ง เบาสบาย ราวกับหมอกควันที่ปกคลุมใจค่อยๆจางหายไป ท่านกล่าวว่า นั่นแหละคือลมหายใจของปัจจุบัน เมื่อลูกปล่อยอดีตและอนาคต ทรงรู้ทันทีว่าช่วงเวลานี้แหละคือสิ่งที่แท้จริง เรื่องเล่าของท่านอาจยาวนาน แต่สาระสำคัญสั้นกระชับ เมื่อเราเลือกวางอดีตและอนาคตลง เราจะค้นพบช่องว่างของความสงบ ช่องว่างนั้นเป็นเสมือนภาพในกระจกใสที่ไม่มีฝุ่น ไม่มีรอยขีดข่วน เราจะมองเห็นอนาคตได้อย่างชัดเจน และพลังใจจะเกิดขึ้นจากความรู้สึกว่า เราตื่นอยู่กับความจริงตรงหน้า ผลลัพธ์ที่ลูกศิษย์ได้รับไม่ใช่แค่ความสบายใจชั่วคราว แต่การเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีมองโลก เขาเริ่มใช้ชีวิตทุกวันด้วยความตั้งใจ บันทึกเรื่องราวสำคัญในบันทึกใจของตนเอง ไม่ใช่เพื่อจมอยู่กับมัน แต่เพื่อให้เห็นมันจากระยะห่าง เมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้บทเรียน เขาจะถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังอยู่กับอดีตหรืออนาคต หรือกำลังโฟกัสกับจังหวะของลมหายใจ และเช่นเดียวกับลูกศิษย์คนนั้น คุณเองก็มีโอกาสเช่นกัน คุณอาจไม่จำเป็นต้องเขียนเรื่องราวลงบนใบไม้ คุณอาจปล่อยอดีตด้วยการพูดกับตัวเองว่า ข้าพระเจ้าขอวางมันณที่ตรงนี้ แล้วปล่อยอนาคตด้วยการบอกใจว่า ขอให้เวลานี้เป็นแรงผลักดันที่ดีที่สุด การปล่อยวางไม่ใช่การลืม แต่คือให้คุณค่ากับปัจจุบันมากที่สุด ในทุกลมหายใจ ทุกก้าวเดิน ทุกการสบตาคนรอบข้าง ทุกคำพูดที่พูดออกไป ทุกแรงสัมผัสที่รับรู้ ทุกเสียงที่ได้ยิน ทั้งหมดคือประสบการณ์อันล้ำค่า ถ้ามองย้อนกลับไปในอีก ห้า ปีข้างหน้า คุณอาจยังคงจำเรื่องราวในอดีตได้ แต่สิ่งที่อยู่กับคุณจริง ๆ คือความทรงจำว่าคุณเคยเรียนรู้ที่จะวางอดีตและอนาคต แล้วใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างเต็มหัวใจ เรื่องราวของอาจารย์สมปองจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณรู้ว่า เมื่อใดที่คุณฝึกสติในปัจจุบัน ทุกปัญหาจะถูกจัดกลุ่มใหม่เป็นบทเรียน ทุกความกังวลจะถูกสลายเป็นบทก้าวขึ้น อย่าปล่อยให้เรื่องราวในอดีตและความคาดหวังในอนาคต กลายเป็นเงาทึบเหนือชีวิตคุณ จงเลือกหยิบก้อนหินของอดีตและอนาคตขึ้นมาเพียงครั้งเดียว แล้ววางลงณที่ตรงนี้ให้ไหลตามกระแสน้ำ แม้มันจะดูเป็นพิธีเล็กๆ แต่พลังที่จะเกิดขึ้นในใจคุณ ยิ่งใหญ่มหาศาล คุณมีโอกาสเลือกได้ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร จะจมอยู่กับภาพสะท้อนในกระจกของอดีต หรือลวนลามกับภาพลวงตาของอนาคต หรือจะยืนหยัดอยู่ณที่ตรงนี้ คือปัจจุบัน ซึ่งเต็มไปด้วยชีวิตชีวาและความเป็นไปได้ เรื่องราวของพระภิกษุสมปองจบลง แต่บทเรียนสำหรับคุณเริ่มต้นขึ้นทันที รู้สึกถึงลมหายใจครั้งใหม่ จงก้าวสู่ก้าวแรกของการตั้งสติ แล้วจะรู้ว่าทุกก้าวต่อไป คือการเดินทางสู่ชีวิตที่สงบและชัดเจนยิ่งขึ้น นี่คือเรื่องเล่าที่พิสูจน์แล้วว่า การอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่แค่แนวคิดเชิงปรัชญา แต่เป็นการปฏิบัติที่ทรงพลัง เมื่อคุณปล่อยอดีตและอนาคต ใจจะพบกับความสงบที่ยั่งยืน และคุณจะค้นพบศักยภาพแห่งชีวิตที่รอให้ปลดปล่อย ขอให้คุณก้าวเดินอย่างมีสติ ตั้งแต่ลมหายใจแรกของวันนี้ จนกลายเป็นวิถีชีวิตที่จะพาคุณก้าวไปสู่อนาคตที่มั่นคง และคงอยู่ในความสงบภายในได้ตลอดไป
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ